แฟนบอลดูฟุตบอลแต่แฟนบอลยังไม่เข้าใจว่าสนามฟุตบอลไม่ใช่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ เป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทย ถ้าเป็นสนามในหัวเมืองหรือต่างจังหวัดก็เป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือ บางสนามก็เป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นการที่สมาคมกีฬาฟุตบอล จะ สร้าง สนาม เป็นของสมาคมเองเนี่ย มันไม่คุ้ม นะครับเพราะว่า มีสนามหรือสเตเดียมเนี่ย การ maintenance การบริหารจัดการมันใช้เงินมหาศาล ซึ่งสมาคมคงไม่มีเงิน ไปทำถึงขั้นนั้นนะครับไปทำถึงขั้นนั้น ยกเว้นว่าถ้า ผู้บริหารท่านต่อไปมีวิสัยทัศน์ หรือมีศักยภาพในการที่จะ สร้างสนาม เป็นของสมาคมอันนี้ผมก็ไม่ทราบ มันไม่มีชาติไหนในโลกเขามีสนามฟุตบอลเป็นของสมาคมหรอกครับเพราะว่ามันไม่คุ้ม ทีมชาติปีหนึ่งแข่งไม่กี่สิบครั้งแล้ว ค่าดูแลแค่สนามหญ้านะครับ เดือนหนึ่งก็ 150,000 นี่ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาดค่าห้องน้ำค่านู่นนี่นั่น เป็นไปไม่ได้หรอกครับสนามฟุตบอลที่จะสร้างโดยสมาคมครับ